สวัสดีครับ มีหมวกมาโชว์ด้วยครับ Please say hello เวียดนามแฟน Hello hello F หมวกที่ใส่ครับ หมวกเขียนว่าอะไรสามีชั่วคืนครับผม หมวกสวยขอบคุณ มงคลดีนะครับ ส่งมาให้ ขอกำลังใจในการฝึกงานหน่อย สู้ๆครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเย่พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วคิดถึงกระสะพี่ยูสวย ผมต้องเปิดไฟไม่ถ้าไม่เปิดไฟมันจะ ตามันจะโดนบังนะครับ ดูครับ ปั๊บเห็นไหม มันจะกลายเป็นหมีแพนด้านะครับทุกคน กรีควรเป็นสามี ใส่ไม่ได้อะ ใส่แล้วตามันจะ ใส่ยังไงใส่ยังไงให้ตาไม่เป็นแพนด้า หมวกสวยมากใส่สีชมพูสีชมพูอยู่บนรถครับผม กินข้าวหรือยังเรียบร้อยแล้วครับ ตามันเป็นแพนด้า ถ้าใส่ข้างหลังคนก็ไม่รู้สิว่าเป็น สามีชั่วคืน เอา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  เอา เงาบังตาใช่ครับ แต่ถ้าเปิดไฟมันจะแสบตานะครับ ป้าบ ใส่ก็หล่อไม่ใส่ก็เลิศ ไหลไหลไหล มาชนอีกแล้วที่ดูดฝุ่นมันมาชนอีกแล้วเร็วๆนี้ ตาบนั่นไง <laughs> ไอ้บ้า โอ้ย วันนี้ผมต้องไป ศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปขึ้นเครื่องที่ สุวรรณภูมิ มีไปถ่ายซีรีส์ของ VTV นะครับ แวะเข้ามาทักทายก่อน อยู่กับใครครับ อยู่กับ ที่ดูดฝุ่นครับ หาไฟส่องข้างล่าง ลองไม่ใส่ได้ไหมคะ อ๋อ ไลฟ์นี้ตั้งใจมาโชว์หมวกครับ ไปกี่โมงครับ บิน บ่ายสองครึ่ง ครับผม อยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆจัง เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณครับ แสบตามกันนะเนี่ย ผมปึ๊บกลับมาเหมือนเดิม หยองหยอย ขออนุญาตปิดไฟก่อน ผมยาวแล้วครับทุกคน ใส่หมวกไลฟ์ไม่ได้นะฮะ เอาไว้อย่างนี้แล้วกัน ไม่ได้ขายหมวกนะครับ ใครอยากได้ก็ไปดูใน Instagram ของมงคลดีนะครับ เขามีแจกอยู่นะครับ Really enjoy with your new drama. Can't wait this Friday เดินทางปลอดภัยนะครับ พรุ่งนี้สามีชั่วคืนเล่นแล้ว ใช่แล้ว วันนี้ดู บู๊ครับปล้นลอยฟ้าไปก่อนครับ เปลี่ยนมุมไลฟ์บ้าง ได้เดี๋ยวผมกลับมาจากศรีสะเกษเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมไลฟ์ tie-in เก่งมาก เชิญไปเช็ควันเสาร์ใครว่างหรืออยู่ใกล้ไปให้ ยูกำลังใจยูโรกันได้เด้อ วันเสาร์ผมมีงานที่ บางนาป่ะครับ ไม่ชัวร์เหมือนกัน มาทันไลฟ์สดเย่คิดถึงสามีจุงกระเบย สวัสดีค่ะ โอ้แสบตาอยากเปิดไฟใส่หน้าเมื่อกี้ ไปสนามบินกี่โมงเนี่ยครับ อีกสัก15 นาที เดี๋ยวผมออกไปแล้วครับ เข้ามาโชว์หมวกครับ ดูสามีชั่วคืนย้อนหลังจนเข้าบักกะบูไม่ได้แล้วอ้าวทำไมอะครับ ติดละครสามีชั่วคืนมากเลยพรุ่งนี้เจอกันนะครับ อยากเห็นหน้าสดอันหล่อเหลา โดยไม่ใช่ฟิลเตอร์ <laughs> มันจะไม่หล่อเหลาเอาสิวันเสาร์ มาเก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิครับ มาเก็ตวิลเลจสุวรรณภูมินะครับบ่าย 3นะครับใครว่างๆก็มาเจอกันได้นะครับเดี๋ยวผมไปร้องเพลงให้ฟังนะครับ ต้องไปเรียนแล้วไง ไม่อยากออกจากไลฟ์เลยอ่านหน่อยฮะร้องเพลงให้ฟังหน่อย ผมจะไปแล้วสิเพลงอะไรอ่ะ หล่อ คุณช่างงดงามสวัสดีค่ะสวัสดีครับบาซิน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 หัวใจหัวใจ พี่เล่นสามีชั่วคืนเท่มากค่ะ Do you have a new movie with Tisa? Yes ไปครับ นี่หนังจะมาแล้ว I really want to understand Thai. I'm sorry I'm ก็ not speak English too. เอาฟิลเตอร์ออกหน่อยค่ะ จะดีเหรอ คุณกษัตริย์คือดีอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ เชิญพี่บอยเข้าไลฟ์ด้วยเรียนด้วยดูไลฟ์ไปดูไปด้วยขอสามท่าหน่อย พี่ยูโรนางเอกสวยไหมสวยครับข้างรักพี่ยูโรหนักมากขอบคุณครับพี่คะหนูเรียนมาดูพี่เลยนะคะ มาเที่ยวนครศรีธรรมราชบ้าง เหมือนผมจะต้องไปเชียงรายนะครับวันอาทิตย์นะครับ พรุ่งนี้ไปศรีสะเกษ อยู่ศรีสะเกษ1วันวันนี้ไปศรีสะเกษอยู่ศรีสะเกษ1วันแล้วก็วันถัดไปไปเจอกันที่สุวรรณภูมินะครับแล้วก็วันถัดไปไปเจอกันที่เชียงราย หรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกัน เดินทางปลอดภัยนะครับผม หมวกไม่อยากได้อยากได้คนถือแคปไม่ทันค่ะ How are you? I'm fine, thank you, and you? Love you from Malaysia. Thank you. อยากได้เป็นสามีค่ะพี่ยูโรตกหลุมรักยิ้มน่ารักมาก กษากับชยุทธใครหล่อกว่ากันคะ นาเดียขออะไรขึ้นมาเนี่ยนาเดีย ไปหลายที่นะดูแลตัวเองด้วยนะครับครับผม อันตรายเหมือนกันครับช่วงนี้แต่ว่าต้องทำงานนะครับ I am Indonesia น่ารักมากค่ะพี่ยูโรอยากให้พี่พิงพลอยกับพี่ยูโรเป็นแฟนกันนะเออ ใช่เหรอ ชินจ้าเว้าอีสานสักหนึ่งประโยคเนี่ยค่ะ พรุ่งนี้จะได้ดูแล้วเย่ๆทานข้าวเที่ยงค่ะ I'm good have a nice day อยากไปเจอพี่จริงๆบ้างมาเลยครับวันเสาร์นะครับ ที่สุวรรณภูมิวิลเลจนะครับ เป็นตาฮักเป็นตาแพงคักประคำน้อย รู้ได้ไง บ้าหรือเปล่า ว่าจะอาบน้ำพี่ยูมาไลไม่อาบแล้ว Have a nice day ร้องเพลงอ้าย เพลงอย่าง เพลงเดิมแล้ว พรุ่งนี้มีฮัลโหลซุปตาใช่ครับพรุ่งนี้มีฮัลโหลซุปหลังจากละครจบนะครับมีรายการฮัลโหลซุปตาด้วยนะครับทางช่อง7ดูกันไปยาวๆเลยนะครับ ตัวจริงกับในทีวีอันไหนหล่อกว่ากัน น่าจะในทีวีครับ อยากให้ละครสามีชั่วคืนเล่นทุก เลยค่ะสนุกมากๆเลยค่ะไปไม่ได้แง่ โอ้ยไม่ไหว Have a good day you love you from Malaysia take care stay safe Thank you. What's your favorite song? I'm found love. จริงๆก็รอพี่อยู่ใต้อยากเจอพี่อยู่ไว้มีโอกาสเจอกันนะครับ เข้ามาส่งใจไปทำงานต่อแล้วจ้าขอบคุณครับเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วครับต้องไปสนามบินแล้วครับ รอพี่ยูโรพี่พิงพลอยฮัลโหลซุปตาค่ะหน้าใสมากช่วงนี้พี่ยูได้กลับอุดรไหมคะ เหมือนวันที่ เหมือนต้นเดือนหน้าน่าจะไปอยู่ครับ ถ้ามาอุบลบอกล่วงหน้าเด้อจะไปให้กำลังใจครับผม หน้าหัก สวัสดีสวัสดีครับอ่านเม้นต์ไม่ทันแล้วนะน่ารัก สามท่า ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม วันนี้ไปไหนครับวันนี้ไปศรีสะเกษครับ ไปถ่ายซีรีส์ครับผม หนูไปแล้วนะบายหนีเรียนมาครับตั้งใจเรียนนะครับ ฉันว่าคุณกระใสเป็นพ่อของ <laughs> คุณกระสะนะครับไม่น่าใช่คุณกระใสนะครับพิมพ์ผิดป่ะฮะ คนบ้าอะไรชื่อกระใส คุณ <laughs> ยิ้มหวานๆหน่อยค่ะมาพี่ไมค์บ้างนะยูหมวกสวย screenshot มาเมืองเลยบ้างนะคะ โอ้ยน่ารักไม่ไหว ขึ้นเครื่องสุวรรณภูมิหรือดอนเมืองสุวรรณภูมิครับ น่ารักที่สุดเลยยิ้มหวานให้ดูหน่อยค่ะพี่ยูโร อุ้ยสามีชั่วคืนให้แฟน from Cambodia ขอบตาไหวไหมก็นั่นน่ะสิ นี่แต่ถ้าผมเปิดไฟปุ๊บขอบตาผมจะมานะ แน่ แต่มันแรงไปนะครับทุกคน มันแรงไปครับต้องปิดนะครับ คิดถึงผู้ชายสวัสดีคุณวาวานะครับ สู้ๆนะคะขอบคุณครับ spoil ละครหน่อย spoil ไง บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับผมบ๊ายบายครับ ไว้เดี๋ยวผมถึงศรีสะเกษแล้วถ้าผมว่างๆผมจะมาพูดคุยกัน นะครับ ทุกคน บ๊ายบายครับสิงคโปร์ Hi สวัสดีครับ Hello Hi from Cambodia Love you my boy from Myanmar คือมีในต่างประเทศแท้น้อ รับบทคุณกษัตริย์แตกต่างกับชีวิตจริงไหมแตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับผม